ตอนที่โยมแม่ของอาตมาเป็นมะเร็ง แล้วก็ได้ไปกราบหลวงปู่ปัญญาที่วัดปัญญานันทะ หลวงปู่ก็บอกโยมแม่อาตมาบอกว่า ตายแน่ เป็นคำสั้นๆ ซึ่งอาตมาฟังตอนแรกก็ตกใจมาก ตอนนั้นยังไม่ได้บวช แต่โยมแม่อาตมาฟังแล้วกลับยิ้ม แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าตายแน่ เป็นใครก็ตาย อาตมาก็งงว่าโยมแม่ยิ้มทำไม แต่พอกลับมาคุยกันโยมแม่ก็บอกว่า ก็จริงของที่พระท่านว่า คือสุดท้ายเราก็ตายแน่ เรารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งเนี่ยกลับดีซะอีก ที่ทำให้เราได้มีโอกาสเตรียมตัว ได้กลับมาใช้ชีวิต ที่เหลืออยู่อย่างมีคุณค่า แทนที่จะปล่อยให้มันผ่านไป และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเหลือเวลาชีวิตของเราอีกเท่าไหร่ คนที่ไม่ป่วยไม่เจ็บ ใช่ว่าจะตายทีหลัง เราทุกคนควรรู้ความจริงข้อนี้ และใช้เวลาทุกนาทีเตรียมพร้อมสำหรับความตายด้วยการใช้ทุกเวลาในชีวิตให้ดีที่สุด